สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกแห้งน้ำไหลทาง เบิ่งเขาเจ้าก็พากันเก็บปูนาจ้า เก็บปูนาเพราะว่าไอ้ช่วงนี้ปูกำลังข้ามทางเนาะค่ะ ปูกำลังหลาย คุณค่ะ แม่เพิ่นก็พากันเก็บเต็มหนทางอยู่ค่ะ อืม ปูกำลังพอดีจ้ากำลังพอดีดอง ตรงเนี้ย แต่ว่าแล่นเร็วเร็วเด้อค่ะนี่ <laughs> ปูนาหลายหลายจ้ะแต่ว่า ตาเราตาบุญเราเก็บเราก็เก็บได้หลายคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าป้ารุณก็บ่ค่อยเก็บเพราะว่า ให้ให้ยายๆเพิ่นเก็บนำเก็บเนาะค่ะ
เฮ็ดหยังเด้
คุณค่ะ <laughs> ยายแล่นนำกระปู
ฮะ
ยายแล่นนำกระปู เดี๋ยวอย่าฟ้าวเก็บ
จะฝากเก็บเด้
เบิ่งแน่แล้วพุ่นเบิ่งแน่ล่ะค่ะ ปูพุ่นตัวหนึ่งสองตัวเก็บเร็วๆมันสิแล่นนำบ่ทัน
ให้ปล่อยอยู่บ่นี่
เก็บเก็บ
ให้ปล่อยอยู่บ่นี่
บ่นะ
ปล่อยให้ทาย
พุ่นจ้านี่ตัวหนึ่งหลายหลายพี่น้อง พี่นี่แม่
ให้ปล่อย
เร็วๆมันสิแล่นหนี นั่นนั่นนั่นเก็บเอานั่น พี่นี่ตัวหนึ่งเบิ่งแน่ล่ะจ้าเพิ่นสิซุ่นออกมาอยู่น้ำขังเอ้านี่นี่นี่สองตัวนั่นแม่เห็นบ่กระปูนั่นนั่นนั่นอยู่ซื้อตีนนั่นนั่นอยู่ใต้หญ้าน่ะเด้
โอ๊ย โอ๊ย เอ๊ะ ใส่ เอ้ย
อ
บ่เห็นตาบ่ดี
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะใช่ล่ะต้น
พี่พี่พี่มาพี่ล่ะ
ใช่ล่ะ
คำ
<laughs>
<laughs> คำ หัว
สร้างหน่อยว่า
พุ่นทั้งหลังพุ่นเด้
ใช่ นี่ว่ะ
นี่นี่แม่แล้วเร็ว ว่ามันหลายอีหลีเด้
สร้าง อือ
กำลัด
สร้างหน่อยว่าอากลากอยู่พุ่นหัว
นั่น มันหลายอีหลีแต่ว่าอัน
อือ นี่
สองโตพุ่นเนี่ยแม่
สายมา เออเออ สามตัวแม่ลุ้น
โอ้ยแต่ว่าเพิ่นขึ้นมาซื้อนี่หลายอีหลี
นะ
หลายแห้ง
คนก็เก็บบักหลายนี่
ขนาดอันไผกายไปกายมากก็เก็บ
อือ นี่ เอ้ยสองตัวแม่รุ่นนี่
<laughs>
บักหลาย
แต่แต่ยืนยืนอยู่จุดเดียวนี่จ้าพุ่นตัวหนึ่งเนี่ยแต่งงมๆอยู่พุ่น แต่แต่ยืนอยู่จุดนี่ก็ยังยังบักหลายพุ่นได้เยอะนี่ เออฝนตกมากก็พากันม่วนแล้วบาดนี้ หาเก็บปูนาจ้ะหลายคักพอดีพอดีดองพอดีอันนี้เนาะปูเพิ่นก็มันมัน อันแสดงว่าหม้อหม้ออันนี้ท่อปอเช่ปอเช่เพิ่นเอาอันถุงมือ <laughs> เออ
กำเอากำเอาแล้วบอก
โอ้ยพุ่นจ้ะยายลำเลยเก็บเต็มคูเต็มถัง
หลายหลายขนาดน้ำทางเลยว่าเศร้าหลายได้ยิน
หลายอีหลีเด้เนาะ ว่าอีย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่บ่ต้องไปไกล
อืม
นี่เหรออยู่ซื้ออัน สุดทางอย่างนี่แฮงอันคัก เพิ่นพากันมาหยัง
ว่า
ฮะ
ได้ได้ได้
โอ้ <laughs> เพิ่นสิเก็บปูนา <laughs> สองยาย สองยายค่ะ แต่ว่าเพิ่นไปบ่ไกลคือมอเตอร์ไซค์แล้วเนาะจ้ะ อืม เก็บปูไป ไปต้มเนาะค่ะ ไปต้มไปดอง สารพัดคือว่าล่ะค่ะ บางบางที่บางทางเพิ่นกะ เพิ่นกะพากัน พี่ได้ยายสมละ ย่างมานำมา บางทีบางทางเพิ่นก็เอาไปขัวนั่นเนี่ยตัวนึงนั่นอยู่ป่าหญ้านั่น
เจ๊มันรุ่น
เนี่ยไว้ไกลป่าหญ้าทางใน
โอ้
พี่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 
เจ๊เจ๊โอ้ ตัวบักใหญ่นะบ่เห็น นี่หนีมันหลายเนาะ
พี่พี่ย่างมาพี่ย่างมาพี่บัน นั่นนะคะ
นี่หนีหลายอีหลี
นี่นี่ไตอยู่นี่เพิ่นนี่ไตอยู่แล้วนะ
โอ้ยเป็นมันไวนะ
<laughs> แม่เพิ่นก็สิได้ ควันทั้งล่ะ ย่างนำไปเรื่อยๆเอา
นะมันออกมันเดือด
แต่ว่าอยู่รอนี่มันหลายอีหลีนี่
แกก็เลยว่า
อืม สู้สู้อยู่รอนั่นบ่ได้ดอก ถ้าจอบไปอยู่รอนั่นยังยังอันนี้ แม่น เพราะว่าอยู่ทางโค้งนี่เพิ่นก็มีผู้หนึงเก็บอยู่หันแล้วนะ
ใช่ คุณบ่
บ่แล้วอยู่นี่มันขึ้นหลายหลายพอ มันขึ้นมันขึ้นมาหลาย นี่นะคะเก็บอยู่ปราสาทนะมาเด้อจ้าพี่น้องมาเก็บไอ้อัน ปูหน้าน้ำกัน <laughs> มาเก็บปูหน้าน้ำกัน เนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเป็นจังไดค่ะกับปูหน้าทางบ้านพี่น้องจังสี่บ่เนาะค่ะ ก็ถือว่ามันออกหลายเนาะค่ะเวลาเพิ่นกัดกินข้าวนะเนาะพี่น้อง กัดหลายคักหลายเนี่ย แต่ว่าตาแล้วก็เก็บได้ ไอ้ จนว่าสิได้เป็นเต็มกะละมังแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นเก็บตั้งแต่เช้าพู้นเนาะค่ะเก็บแต่เช้าเขาเจ้าอั่นขี่รถนำที่นำทางไปเขาเจ้าก็เก็บค่ะ เก็บปูนาเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องย่างตากฝนละบัด <laughs> พาพี่น้องย่างตากฝนแล้วแต่ว่าตอนนี้สิช้าๆจักหน่อยก็ก็ดีอยู่ค่ะพุ่นค่ะเพิ่นก็พากันเก็บอยู่พุ่นสอง โอ้ตั้งใจเก็บกระปูคักๆแน่ๆค่ะตรงนี้ ถ้าเจ้าเก็บอยู่ทางคุณ หลายแห้งเนาะค่ะ เก็บไปดองนี่พอดีเนาะค่ะใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้าพี่น้อง ยายเพิ่นคือบ่ย่างมาทางนี้เนาะจ้า ปูปูไตงุ่มเงียมงุ่มเงียมอยู่พุ่น เดี๋ยวไอ้ ป้ารุ่นก็สิเก็บไว้หลายเติบอยู่ดอกค่ะเพราะว่ามันนั่น เพื่อบัดทามีพี่น้องมายามเนาะค่ะก็พอได้ต้มได้หยังสู่กันกินเนาะค่ะ ต้มบ่บ่แม่นอันนี้เด้อค่ะ แบบว่าปูนาเฮานี่ก็โดนๆเนาะค่ะโดนๆยังจะจะมีขึ้นมาเทื่อเนาะค่ะ แต่ว่ายามนี้ยามเพิ่นลงตรงลงหยังสิก็หลายอยู่ดอกค่ะ อันนี้ตัวเล็ก ตัวน้อยๆจ้ะ ถ้ารอทงแล้วบาน รอน้ำน้ำไหล น้ำมาแห้งยินดีจ้ะ ช่วงนี้ก็ระวังแน่แต่ อีหยังจ้ะพี่น้อง ป้ารุ่นว่ามันปิงหน่อย <laughs> ปิงหน่อยหรือใส่เดือนจ้ะ คล้ายๆปิงหน่อยเลย เนี่ยจ้ะขึ้นมาอยู่จังสิ ปูนาปูนาเนาะค่ะ แต่ว่าย่ามหนีบก็เจ็บแท้ๆเด้อล่ะพี่น้องเนี่ย ปูนาเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่อั่น กะละมังตาบุญเพิ่นเก็บมาได้บักหลายค่ะ เพราะว่ามีแม่เพิ่นบางท่านก็ว่าสิมายามเนาะค่ะเก็บปูนาต้มไปทานในเด้อว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วยายสม นี่ตัวดึง เอาอย่าไปเหยียบติล่ะ
แพ้แคปเปอร์
อย่าไปเหยียบ <laughs>
แคปเปอร์แคปเปอร์
เห็นปะ
เห็นเยอะ
เอาได้หอดไปเข็ง
เนี่ยได้ไปเชียงใหม่ตัวนึง มันอันนั้น
นี่นะยายสมยังไปน้ำน้ำไหลนี่ละล้วน
มันไตออก มันคือตีน
อืมเอาคู่หน่อยมาเว้ย
วันสิบ่ได้ อันนี้น่าจะเอา
เอาหน่อยๆก็เอา นี่ละย่างไปอันฮอดประตูของกลับมาหันก็ได้หลายแล้ว ทั้งก้อนก็คืนอีกจังว่าห่วย โอ้รถกับลุยน้ำคือมาแบบแห้ง <laughs> มาแบบแห้งแบบบ่เบรกให้เลย <laughs> ชื่นแฉะไปเบิดค่ะแต่ว่ามื้อนี้ป้ารุณก็จักสิเปิดร้านหรือบ่เปิดเนาะค่ะเพราะว่าไอ้มันก็ฝนตกอยู่ตลอดแนวนี้เนาะค่ะแต่ว่าก็สิเปิดขึ้นเล็กๆน้อยๆค่ะพอได้กินกาแฟเนาะจ้ะเดี๋ยวพามาเบิ่งน้ำยายแม่นุชเนาะค่ะแม่นุชเพิ่นสั่งไว้อุ้ยแม่เอาเอาใส่เดือนเอาใส่เดือนออกเนี่ย
ปูด้วยค่ะ นี่ล่ะ
นั่นนี่อยู่อยู่ใต้กะละมังน่ะนั่นล่ะมึงเนี่ยล่ะปูนาจากปูนา
แม่ยายสิเรียกตัวน้อยมันออกค่ะย่า
กัดกันเนี่ยค่ะขังใส่กันก็บ่ได้กัดกัน
ย่านมันกัดกันตายค่ะเรียกตัวน้อยออกค่ะ
ไอ อันแม่นุชว่าเนาะค่ะหากระปูต้มไว้ทานในเด้อว่าซั่นพอได้เอาใส่ซองฟรีซไว้มามากินว่าซั่นค่ะ
แม่ยายว่าจะหนึ่งเอาละค่ะจ้า
หนึ่งบ่ ค่ะแม่นค่ะหลายอีหลีเด้อพี่น้อง
เรียกตัวน้อยออกค่ะ ตัวน้อยตาบุญว่าสิดองว่าซั่นค่ะ
ตาบุญว่าสิดอง <laughs> เพิ่นสิดองเองบ่
จ้าดองแล้วสิกินอยู่บ่ตากินอยู่ว่าซั่นเรียกไว้โลดว่าซั่นว่าแม่ยายก็แยกตัวน้อยออกค่ะ
อืม แยกตัวน้อยออกนะคะรุ่นน้อยโอ้แต่ว่ายอมรับว่าหลายอีหลียายลำก็ได้เต็มถัง
อือ
ยายสมก็ได้ฮ้นสิเต็มถังแล้วเอามาถังน้อยโพดมันใส่ว่าซั่น
แม่ยายกำลังแยกตัวน้อยออกเป็นไดน้อค่ะทั้งบ้าน
นี่จ้า
เอฟ ซี มีกอบปูหลายคือทั้งบ้านป้ารุ่นบ่น้อค่ะ
กระปูยอมโอ้ยอยู่ซื่ออั่นป่ากล้วยเฮาแฮ่งหลายคักแม่เขาเจ้าบ่หนีจากหั้นแล้วย่างกลับไปกลับมาอย่าขี่ไปไกลเอาอยู่เลาะนี่ก็บ่แห้งแล้วเนาะนี่ล่ะจ้าพี่น้อง
ดีใจค่ะ
ฝนมาปูนาออกจ้าอันฝนมาปูนาออกก็ไคกว่าฝนมาคันแท้นาขาดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะค่ะ
ว่าเปิดอยู่เด้อล่ะตาเปิดเพิ่นแท้บ่เปิดอยู่
บ่ไอ้อั่นคันคันฝนมาคันแท้นาขาดนี่จั่งน่ากลัวเนาะจ้า
จะมีปีนี้ล่ะค่ะปูนาหลายคัก
ค่ะมื้อนี้ก็
ทุกปีก็บ่ค่อยหลายปานใดปีนี้โอ้
พาตากฝนเบิ่งปูนาเก็บปูนาเนาะจ้าอ่าเดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้เดี๋ยวป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ